พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องสาวลาวใต้พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขุดสังโคพี่น้อง จักคนไทยเขาเอิ้นหยังแหน่ แต่สาวลาวใต้บ่ฮู้นะ แต่บ้านสาวลาวใต้เอิ้นสังโค นี่ สังโค
สังโคเมืองภูมะโรง
สังโคภูมะโรงพี่น้องนี่ ภูมะโรงนี่เนาะ ภูมะโรงข้างหลัง นี่ ฝนก็ตก ฝนตกเขาก็หยุดพี่น้อง เอ้ย ฝนตกเขาก็หยุด มันก็สิขุดง่ายแหน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง น้อยหนึ่งนะ <laughs> แหละ โอ้ย สมัยยังน้อยมักกินคือหยังนี่พี่น้อง ญาติกันกับน้องนะ ต้มมาได้ก็ได้ ไอ้สมัยตีข้าวใส่ก้อนหินน่ะ ไอ้สมัยตะกี้บ่มีเครื่องปั่น บ่มีจักรปั่นข้าวนะ ขุด <laughs> เก็บ ขุดมาต้มกิน เบิ่งผู้ใหญ่เขาตีข้าว เนี่ย เดี๋ยวสิพาพี่น้อง
เสียมจะมันจะขุดม่วน
ไปขุดสังโคนำกัน ต้นน้อยๆ น้อยๆ เพราะว่ามันแห้ง พอฝนตกก็ได้สิมาขุด
ขุด นี่ คานเดียวก็งับ
หลายต้นอยู่ แม่เพิ่นปลูกไว้ ปลูกไว้ก็บ่ได้กินดอก เพิ่นปลูกต้านดิน ให้ดินมันสูงซื่อๆ พี่น้อง เนี่ย หน่อไม้ก็กำลังป่งพี่น้อง แหน่งน้อยๆ น้อยๆ เนี่ย ฝนตกหน่อไม้กำลังออก มาเด้อพี่น้องเด้อ ดินเองอ่อนแต่ทางเทิงเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหน่อยหนึ่ง ขุดง่ายแต่ทางเทิง
นี่ หวานฝนตกอีกแล้ว ฝนตก
มาทางนี้ <laughs> อุ้ย มือกล้องนี่เนาะ เด้ มานี่ เด้พี่น้อง สับเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปลูกไปคืนพี่น้อง พอฝนตกมันก็สิขึ้นมาใหม่ มันก็สิ ปีหน้าก็กินอีกพี่น้อง นี่ อู้ แต่น้อย แต่ยังน้อยเดี๋ยวมักคือหยังพี่น้อง ตีกันย้อนไปเด้ มันไปต้มน่ะ มันสิกินน่ะ มันหอมๆ พี่น้อง มันก็สิขุด มันบ่ขุดง่ายกว่ามันอันนั้น มันเทียน มันเทียนนี่มันมักไปกับไอ้ฮากไม้ มันขุดยากพี่น้อง
แท้ มาอีสาน
มีเสียงประกอบพี่น้อง เสียงใดมา อ๊ะ <laughs> เสียงมา โอ้ย ยา
เฮ็ดได้บัดนี้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มันเกิด
สิไปปลูกมึงกินดอก มันเป็นลูกกูสิ
เอามาเกิดมายืมนั่งนี่
นี่เด้สังโฆทาน พูดเอาโลด มก แฮงหัวใหญ่หัวละลูก
บ่คือกัน
บ่แซ่บ
บ่ ตัวนี้แฮงแซ่บกว่า เฮ็ดสัง เอาก็เฮ็ดบุญเด้
นี่ นี่มานั่งนี่
โอ้ย ไปสิได้ก็บ่ได้ไป
นี่ นี่มาถ่ายนี่ก่อนมา ยืนก่อน ยืนก่อน
บ่ยืนนะ ตา
นี่มาถ่ายฝั่ง
นอนกล่อง
มันบ่เห็น
แล้วว่าบ่ได้ให้มันจะไปใช้ เอาข้างแตงต้องคุม แล้วซักเหยียบ
บ่ได้ไปใช้
คุมแล้วแล้ว
นี่ นี่ ไป อักสับ ว้าย หัวมันนี่ หัวมันใหญ่พี่น้อง สองหัว
ไปใส่ ไปที่ไหน
อ้าว ลุงเราไปใส่
ไปใส่
โอ้ย พี่น้อง ฝนตกถืกเพิ่น เพิ่นก็พากันดังขึ้นมานี่ ออกบอกออกใบเต็มอยู่ นี่ โอ้ย
เดี๋ยวเมื่อก่อนนี่เนาะ
โอ้ นี่ซับเพิ่นได้ โอ้ย พี่น้อง นี่ นี่ เพิ่นติดหิน เพิ่นไปบ่ได้ นี่ นี่ โอ้ ของแซ่บเด้นี่
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ของแซ่บเด้อ
อ่ะ มันคือมืดแท้บัดนี้ แบตเบิดบ่จัก
บ่ บ่ บ่ได้อยู่ มัน เมื่อยแล้วพี่น้อง ป๊าด ตัวนี้คือสิแข็งค่ะ แย่งมือขวานได้ติ ได้หลายๆ พี่น้อง ได้คัก ยังมีอีกเด้อพี่น้อง ทางนี้เด้ ขึ้นตามหัว ขึ้น ขุดมาแต่ทางนั้น หลายๆ สิขุดอันสุดท้ายละ โอ้ โอ้ ทางนี้ก็ขุด ดังขวกพุ้น มาแต่ทางนี้ คือมาไกลแท้ พี่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง
หาควายมดแดง
มาปะนี่
มดแดงไข่
มาปะนี่ ภูเขาก็มีเด้อพี่น้อง งามๆ นี่ เอา ให้พี่น้อง ลุกไปขึ้นพี่น้อง ขึ้นเพิ่นน้อยหนึ่งก็หักได้พี่น้อง โอ้ เก่งออกเด้
กกอีหยัง หวาน กกอีหยัง
กกดู
น่าจะมีผักหวานป่านะ ผักหวานป่า
โอ้ ไปหาเห็ดไข่มดแดง เนี่ยแถวหน้า โอ้ หัวบักใหญ่นี่
มันก็ต้นนั้น
ไม้อึดข้าวอึดน้ำ กินแทนข้าวแทนน้ำได้เด้
ฟังดีๆ นะติ สิตากแดด
เอ๊ะ ฝนตก
ดินใส่ ไปขี้ข้านบ่
เดี๋ยวพี่น้อง เมื่อยละ ที่จริงก็ยังอยู่ดอก แต่ว่าเบิดแฮงขุดอะพี่น้อง ได้ครึ่งกะต่า ซิโค เดี๋ยวสิไปต้มให้พี่น้อง เดี๋ยวสิไปต้มกินนำกันนะพี่น้อง ถ้าอยากมากินนำเด้อ เดี๋ยวสิต้ม เอาไปต้ม นี่ ได้บักหลายหนึ่ง เอาไปล้างแล้วก็ต้มพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็มาล้างพี่น้อง นี่ จะเอาไปต้ม ล้างหลายๆ น้ำมันก็สิขาวพี่น้อง น้ำแดกดำปี๋ๆ มันจะขี้ดินเนาะ ของมักเด้นี่พี่น้อง